ครับ อันนี้ก็เป็นของที่แบ่งให้เจ้าที่เจ้าทางเพิ่นกินครับ มีน้ำกินกับส้มเขียวหวานครับ เพราะว่าบ่ได้ห่อข้าวห่อน้ำไปนำ อ๋อ เอาห่อน้ำไปครับ เอาแต่น้ำกับส้มเขียวหวานไป ครับ นี่ก็เป็นสระฮิมทางครับ สระนาคนบ้านหนองหอย เบิ่งหญ้า มันหญ้ายาวหรือหญ้าสั้น อันนี้หญ้ายาวครับ บ่แม่นหญ้าที่ต้องการ ผมต้องการคือหญ้าคา ขุดกะปูนาครับ มาอุมาอ่อมกิน ว่าอ้ายชายเพิ่นขุดเลิกโพด แถมยังอยู่ข้างกองไม้ ขุดหญ้าเอาหญ้า นี่เป็นหมากแก่ครับ มัน เพราะว่าส่วนมากจะปรุงน่าจะเป็นสายพันธุ์ใดบ่จัก เพราะมันบ่ ที่เคยเห็นมีแต่แบบเป็นต้นนะ อันนี้เป็นเถาเป็นเครือ เป็นตัวผู้ตัวเมียบ่ แปลกๆ เสียดายที่มาบ่ทันเขา เขาเอาไปก่อน อันนี้ก็เป็นอีกฮูหนึ่งครับ ที่มันมาเที่ยว มาอยู่ข้างบนก็มีอีก ว้า เสียดาย แล้วก็อยู่นี่อีกครับ โอ้ย เสียดายมาพบช้าโพด มาบ่ทัน ไม่ มันมากัดหญ้าขาดดีดาดีเดินอย่างเงี้ย พบต้นไม้บินมาขวานงาม นี่ ยกล้อเลย
3 กิโล
เอ้า พอถ้าแก้วตก เก็บผลทาแก้วซะบ่
เสียชีวิตแล้ว
เออ
เจ้าพระพุทธ
ขายแล้ว ทางนี้ละขายนะ
เห็นอยู่ 3 ปีแล้วมันเกี่ยวกับ
ฮะ มันลมพัดว่างหนึ่งอะ ลมอุบ ลมพัดที่นี่แหละ ลมอุบ นี่ไป มีคนเตะอยู่บ่
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
เจ้าอาวาสวัดป่าบ้านหนองหอย
โทรมันไหนได้ กระป๋อมกล้าได้
บ่ ไม่โทรเลย ถึงบ่ได้
ไม่โทรฟังห้อง มี
ในการวางดอกไม้จันทน์ มีฝนหักแก้วตกปกๆ เลย เย้ ขอประเทศ
อูตีนี่อูอัน
หลวงพ่อสีเกเรเกเรผู้